สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ YP มาชี้เป้าที่ดินวิวสวยบรรยากาศดีนะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินติดริมน้ำค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับการทำรีสอร์ททำเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือทำเป็นคาเฟ่สถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารริมน้ำนะคะทุกท่าน บรรยากาศดีมากค่ะ พื้นที่นี้นะคะ มีเนื้อที่ 5 ไร่กว่าๆค่ะทุกท่าน ราคาอยู่ที่9,900,000 บาทนะคะ ภายในแปลงนะคะมีบ้าน 1 ชั้น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 หลังค่ะทุกท่าน วิวสวยมากค่ะบรรยากาศดีนะคะ ที่ริมน้ำนะคะเย็นสบายค่ะทุกท่าน ไม่มีคนดูแลต่อนะคะ เจ้าของจึงจำเป็นต้องขายออกนะคะ ที่ดินแปลงสวยบรรยากาศดีพัฒนาไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ติดถนน2ด้านค่ะ ติดทั้งลาดยางและด้านข้างติดถนนขั้นเขื่อนนะคะ เจ้าของต้องการร่วมสร้างบุญใหญ่สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมร่วมกันนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกท่าน รายได้ส่วนหนึ่งจะไปร่วมสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมร่วมกันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ